และวันนี้ Housewa พามาดูกับโครงการ Noble Norse กรุงเทพกรีฑาค่ะ ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการใหม่บนทำเลกรุงเทพกรีฑาติดหน้าถนนร่มเกล้าศรีนครินทร์ของ Developer ชั้นนำอย่าง Noble Development ค่ะ โครงการนี้มีพื้นที่ใหญ่ถึง 18 ไร่ พร้อมทั้งมีเพียงแค่ 73 ครอบครัวเท่านั้นค่ะ ที่จะได้ครองทำเลนี้ เดี๋ยวยังไงวันนี้ทางเราจะพาไปชมบ้านทั้ง 3 รูปแบบของโครงการนี้เลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าบ้านทุกหลังถูกออกแบบมาในสไตล์ barnhouse นะคะ ได้ inspiration มาจากบ้านที่เป็นโรงนาของต่างประเทศ แต่ว่ายังสำคัญไปกว่านั้น การดีไซน์ของเขายังเชื่อมต่อกับความ Privacy ของบ้านด้วยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยว Housewa พาไปดูค่ะ ถึงเรียบร้อยแล้วค่ะกับภายในตัวโครงการของโครงการ Noble Norse กรุงเทพกรีฑาค่ะ ตอนนี้ทาง Housewa พามาชมบ้านตัวอย่างทั้ง 3 หลังค่ะ เรามาเริ่มต้นที่บ้านหลังแรกกันเลยดีกว่าค่ะ บ้าน type แรกที่จะพาชมวันนี้นะคะ เป็นบ้านรูปแบบ type ที่ชื่อว่าโซค่ะ 343 ตารางเมตร พร้อมกับฟังก์ชันจุใจมาก ๆ ทั้ง 4 ห้องนอน รวมถึงยังมีห้องอเนกประสงค์ที่ชั้น 3 ด้านบนอีกด้วยค่ะโรงรถที่นี่ก็ถูกออกแบบมาให้จอดได้ถึง 3 คันสำหรับบ้านไซส์ใหญ่นะคะ รวมถึงได้ลงเสาเข็มเท่าตัวบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวหมิวพาไปชมภายในตัวบ้านค่ะ จะได้รู้ว่าฟังก์ชันที่นี่ตกแต่งมาดีขนาดไหนค่ะ โอ้โห เปิดเข้ามาที่ตัวบ้านของ Type So เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องบอกว่า Noble เนี่ยก็มีลายเซ็นชัดเจนเรื่องของสไตล์แล้วก็การตกแต่งบ้านนะคะ ซึ่ง unique มาก ๆ จะเป็นสไตล์ Modern Contemporary ที่เรียบแต่โก้ค่ะ มาถึงจุดแรกจะเป็นโซน foyer การเข้าบ้านนะคะ ซึ่งทั้งสองฝั่งเลยมีจุดเด่นทั้งคู่เลย ฝั่งนี้สามารถทำเป็นตู้ built-in และยังมีที่นั่งตรงนี้เพื่อพักใส่รองเท้าก่อนออกจากบ้านก็ได้ รวมถึงยังเชื่อมต่อไปกับการเห็น courtyard ที่บริเวณหน้าบ้านอีกด้วยค่ะ เดินเข้ามาภายในอีกนิดนึง เราจะเจอกับ living area และ dining area ที่ combine กันแบบนี้เลย เพดานที่นี่สูงมากๆนะคะ สูงถึง 3.1 เมตรเลยค่ะ ในจุดเด่นของ type นี้ซึ่งเป็น type ใหญ่สุด เรายังสามารถเห็นช่องแสงด้านบน ซึ่งจะเป็นแสงธรรมชาติที่ตรงมาอยู่ตรง dining area พอดี ดีทั้งฮวงจุ้ย ดีทั้งได้รับแสงธรรมชาติอีกด้วยค่ะ ครัวของที่นี่นะคะ เขากั้นครัวไทยเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วในบ้านหลังจริง การตกแต่งนี้สามารถเอาผนังออกก็ได้นะคะ เพราะที่เนี่ยก่อสร้างด้วยอิฐมวลเบา สามารถทุบและดัดแปลง layout ได้ ทางโครงการก็เลยดัดแปลง layout มาเป็นสไตล์บ้าน แล้วก็ครัวที่ดูแบบ homey homey แบบนี้ แล้วก็ทุก type ของโครงการนี้จะมีห้องด้านล่างที่รองรับผู้สูงอายุ หรือเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหมิวพาไปดูค่ะ ห้องนี้น่ารักมาก ๆ อันนี้ inspiration ของโครงการคือตกแต่งเป็นสตูดิโอในกรณีที่ไม่ได้มีผู้สูงอายุ แต่ถามว่าถ้ามีผู้สูงอายุการอยู่ห้องนี้ก็ยังเป็น sizing ที่ดีมาก ๆ รวมถึงยังติดกับกระจกที่ได้รับแสงธรรมชาติตลอดทั้งวันอีกด้วยค่ะ และยังไม่พอห้องนี้ยังเป็นห้องที่มีห้องน้ำในตัว รวมถึงตัวพื้นห้องน้ำของเขา support การรองรับ wheelchair เพราะมันจะเป็นขนานเดียวกันทำให้ง่ายต่อผู้สูงอายุ แล้วก็กันผู้สูงอายุสะดุดขอบด้วยค่ะ เดินขึ้นมาถึงบริเวณชั้น 2 เราจะเจอกับโซนแรก ซึ่งคิดว่าโซนนี้เป็นไอเดียที่ดีมากๆ คือโครงการเขาเว้นที่บริเวณนี้เอาไว้ สามารถทำเป็นห้องพระได้ หรือว่าทำเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ มาถึงจุดแรกต้องบอกว่าถูกใจครอบครัวที่มีเด็กเล็กแน่นอน เพราะมาถึงจะเจอกับห้องลูกเลย ห้องนี้เป็นห้องนอนที่ 4 ค่ะ ถูกออกแบบมาสำหรับเด็กเล็ก ซึ่งดูแล้ว sizing แล้วก็การตกแต่งน่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวหมิวพาไปดูส่วนอื่นค่ะ เดินถัดมาอีกนิดนึงนะคะ ในโซนแรกของบ้าน ห้องนอนของเด็กเล็กก็ยังเชื่อมต่อกับระเบียงค่ะ ซึ่งเป็น courtyard หน้าบ้าน แถมตรงนี้ยังช่วยบังสายตาจากเพื่อนบ้านได้อีกนะคะ และเราก็มาอยู่ในห้องนอนที่ 3 ซึ่งห้องนี้น่ารักมาก ทางโครงการนะคะ ตกแต่งเอาไว้เป็นห้องเล่นของลูกค่ะ ซึ่งถามว่าจะทำเป็นห้องนอนจริง ๆ ก็ยังรองรับเตียงได้นะคะถึง 5-6 ฟุตเลยค่ะ แถมยังมีห้องน้ำในตัวที่เชื่อมอยู่ในตัวห้องเลยค่ะ จุดนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดที่เอาไว้รับพลังของตัวบ้าน เพราะมีช่องแสงจากด้านนอกเชื่อมลงสู่ข้างล่าง ที่ dining area รวมทั้งเขายังออกแบบโซนนี้ให้มีพื้นที่อเนกประสงค์อีกจุดหนึ่งบริเวณด้านนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นเหมือนกับ private living room ของตัวบ้าน คือข้างล่างเอาไว้รับแขก ข้างบนสำหรับพื้นที่ของคนในครอบครัวเอาไว้ใช้ร่วมกันค่ะ และเราก็มาอยู่ในห้องที่เป็นห้องของเจ้าของบ้านอย่าง Master Bedroom ถ้าเห็นนะคะ การตกแต่งของโครงการ Noble ลายเซ็นชัดเจนมาก เป็น Modern Contemporary ที่ดูเรียบโก้ แต่ว่าโมเดิร์นมาก ๆ ค่ะ ด้วยการใช้เส้นสายแล้วก็สีสันที่เป็นสีอ่อนนะคะ ต้องบอกว่าที่นี่sizing เนี่ยสามารถวางเตียงได้ 6 ฟุตแบบนี้สบาย ๆ เลย รวมถึงระยะสายตากับทีวี 55 นิ้ว ก็ยังไม่รบกวนให้เกิดความกังวลค่ะ ห้องของเจ้าของบ้านก็ยังมีในส่วนของ walk-in closet แบบนี้ ที่มีพื้นที่ให้ทำตู้ได้สองฝั่งใส่ของได้อย่างจุใจแน่นอนนะคะ ห้องน้ำของ Master Bedroom ต้องบอกว่าเขามีการแยก his and her เอาไว้อย่างชัดเจน ห้องนี้มี Automate Toilet และรวมถึงยังมี bathtub ด้วยค่ะ ที่ติดกับหน้าต่างด้านนอก ต้องบอกว่าครั้งแรกที่ได้มาที่นี่ว้าวมากๆกับบ้าน Type So เพราะเขาจะมีห้องลับแบบนี้ ถ้าเป็นวัยรุ่นอย่างเราเข้าใจดีค่ะ ว่าพื้นที่ที่เป็นที่ส่วนตัวเหมือนเป็น man cave เนี่ยไม่ใช่ทุกโครงการที่จะสามารถหาได้ แต่ที่นี่มีห้องชั้นบนสุดเอาไว้ให้ค่ะ สามารถทำเป็นห้องแบบนี้ก็ได้ ซึ่งเป็นบาร์เอาไว้ปาร์ตี้นะคะ หรือห้องนี้จะเปลี่ยนเป็นอีกหนึ่งห้องนอน ก็ยังมีพื้นที่กว้างๆเลยค่ะ รวมทั้งยังเชื่อมต่อกับบริเวณระเบียงด้านนอก ซึ่งส่วนนี้ดีมากๆ ที่สำหรับเวลาที่มีปาร์ตี้ ไม่ว่าจะช่วงไหนก็ตาม เรียกเพื่อนมาสังสรรค์บริเวณนี้ได้ อย่างจุใจเลยค่ะ แล้วก็ไม่รบกวนเพื่อนบ้านด้วยนะคะ จบแล้วนะคะกับการรีวิวบ้าน Type So 343 ตารางเมตร เป็นไซส์ใหญ่ที่สุด 3 ชั้น พร้อมกับห้องอเนกประสงค์แบบนี้ ต้องบอกว่าเรายังมีอีก 2 ไซส์ ซึ่งเป็นไซส์ที่ compact เหมาะกับครอบครัวขนาดเล็กนะคะ หรือว่าครอบครัวขนาดกลางให้ดูอีก 2 ไซส์ค่ะสำหรับครอบครัวที่เล็กลงมาหน่อย เป็นครอบครัวไซส์กลางค่ะ เรายังมีบ้านอีก1 type ให้ดูค่ะ บ้าน type นี้ชื่อว่า Type Win ค่ะ บ้าน Type Win ก็เป็นอีก1ไซส์นะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำเช่นกันค่ะ เดี๋ยวหมิวพาไปดูข้างในค่ะ ต้องบอกว่า sizing นี้ 262 ตารางเมตร ถูกออกแบบมาให้ทุกตารางเมตรได้ใช้งานอย่างแท้จริงค่ะ มาถึงโซน foyer แรกก็จะเจอกับจุดที่เอาไว้ทำเป็นตู้รองเท้าก็ได้ หรือว่าโซนนี้ก็ยังบอกเลยค่ะ ทุกหลังจะเห็น courtyard ภายในบ้านรับแสงธรรมชาติแทบจะทุกมุมเลย Living Room ของที่นี่ต้องบอกว่าถูกออกแบบมาอย่าง homey มากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนครัว โซน dining แล้วก็โซน Living ทั้งหมดถูกจัดมาได้อย่างลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ และมากไปกว่านั้นนะคะ โซนครัวจริงๆแล้วบ้านจริงจะถูกกั้นเป็นผนังทึบ อันนี้คือไอเดียของทางโครงการที่เขาออกแบบโซนครัวตรงนี้ให้เป็นกระจกใส อันนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีมากสำหรับลูกค้าที่อยากแต่งบ้านแล้วก็ทำให้บ้านโปร่งขึ้นแต่ยังได้ครัวไทยแบบนี้อยู่ค่ะ ตามที่หมิวบอกไปตอนแรก โครงการนี้ทุกหลังทุก type ไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่จะมีห้องด้านล่าง support เสมอค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุ ติดกับหน้าต่างเหมือนเดิม แถมยังมีห้องน้ำที่อยู่ใกล้ๆ สามารถใช้บริการได้ค่ะ เพดานสูงกว้างโปร่งมากๆ ต่อให้ติดพัดลมที่เป็นพัดลมแบบนี้เอาไว้ระบายอากาศภายในบ้าน ในช่วงไหนที่อากาศดีๆ ก็ยังไม่รู้สึกว่าอยู่ใกล้กับศีรษะนะคะ เราเดินขึ้นชั้น 2 กันเลยค่ะ ซึ่งชั้น 2 นี้ก็ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะ นั่นก็คือช่องแสง ที่ได้รับแสงธรรมชาติจากด้านนอกทำให้ช่วงกลางวันอย่างเงี้ยค่ะ แทบจะไม่ต้องเปิดไฟตรงทางขึ้นบันไดเลยค่ะ ขึ้นมาถึงชั้น 2 เรียบร้อยแล้วนะคะ จุดแรกที่เราจะเจอเลยจะเป็นโซนนี้ค่ะ โซนนี้จริงๆแล้วสามารถทำเป็น 2 ห้องนอนก็ได้ หรือถูกแบ่งตามนี้ก็ได้ค่ะ ห้องหนึ่งเป็นห้องอเนกประสงค์ สามารถใช้ห้องนี้ทำเป็น living room เอาไว้รับรองแขก รับรองเพื่อน หรือว่าเป็นพื้นที่ family area ของครอบครัวก็ได้ และยังมีอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ อยู่ทางด้านนี้ sizing ดีมากๆเลย รอบเตียงมีทางเดิน ครบค่ะ แล้วก็ตรงนี้ยังมีห้องน้ำในตัวอีกด้วยนะคะ มี step เดินขึ้นมานิดนึง เราจะมาเจอกับอีก 2 ห้องนอนค่ะ ห้องนอนที่ 2 และ Master Bedroom ค่ะ ซึ่ง Master Bedroom ที่นี่ถูกออกแบบมาดีมากๆนะคะ อันนี้เก็บเป็นไอเดียได้เลย เพราะเขาสามารถออกแบบตรงนี้เป็นที่พักผ่อน เดินทะลุมาอีกฝั่งหนึ่ง เป็นห้องทำงานแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงสามารถ balance ชีวิตทั้งพักผ่อนแล้วก็ทำงานได้ในพื้นที่เดียวกันเลย โซนนี้ก็ยังทะลุมาในส่วนของพื้นที่ที่ทำเอาไว้สำหรับ walk-in closet ห้องแต่งหน้า และมายังห้องน้ำ Master Bathroom ค่ะ ซึ่งห้องน้ำนี้ก็ถูกแยก his and her เอาไว้อย่างชัดเจน มี shower zone มี bathtub ที่ติดกับหน้าต่างดีมาก ๆ เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับบ้าน type ที่ 2 อย่าง type บิน 262 ตารางเมตร แต่ถ้าใครยังอยากได้ไซส์ที่compact ลงมาหน่อยกับบ้านที่เป็นราคาโปรโมชั่นที่ดีที่สุดณตอนนี้เดี๋ยวหมิวพาไปดูอีกหลังหนึ่งค่ะ กับ type Roof ค่ะ และตอนนี้เรามาอยู่กับบ้านไซส์เล็กที่สุด ซึ่งเป็นราคาโปรโมชั่นที่ดีที่สุดที่ Housewa ดิวมาให้คุณในสิ้นปีนี้ กับบ้าน type Roof ค่ะ ขนาด 244 ตารางเมตร เดี๋ยวหมิวพาไปดูด้านในเลยค่ะ ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ก็น่ารักมาก ๆ แถมทุกหลังของเขาที่บอกเลยค่ะ ยังเจอกับกระจกที่เห็น courtyard เห็นด้านนอกของบ้านรับแสงธรรมชาติ และสามารถทำต้นไม้ใหญ่แบบนี้ได้ด้วยนะคะ บ้านหลังนี้เป็น sizing ที่ compact แต่ดูไม่แคบเลยกับ 244 ตารางเมตร พื้นที่ living dining ครัวก็ยังกว้างเหมือนกับไซส์ก่อนหน้านี้เลยค่ะ ห้องนอนด้านล่างก็ถูกออกแบบมาอย่างดี ให้อยู่ทางด้าน garden ด้านหลัง ได้รับความเงียบแสงธรรมชาติสวนสีเขียว ครบมาก ๆ เลยกับครอบครัวขนาดเล็กที่มีผู้สูงอายุค่ะ รวมถึงห้องน้ำที่อยู่ถัดจากห้องนอนด้านล่าง ก็ยังถูกออกแบบมาสำหรับผู้สูงอายุ ไม่มีขอบและสามารถ support wheelchair ได้ด้วยนะคะ เดินขึ้นมาที่บันไดเราก็จะเจอกับอีกหนึ่งห้องนอน ซึ่งมีฟังก์ชันที่ติดกับระเบียง หันออกหน้าบ้าน สามารถทำตรงนี้เป็น Pocket Garden ได้ นั่งตรงนี้จิบกาแฟอ่านหนังสือ รับแดดยามเช้าบอกเลยว่าไวฟ์ดีมากๆค่ะ และยังเชื่อมต่อกับอีกหนึ่งห้องนอนที่มีห้องน้ำในตัว ทะลุกับระเบียงได้แบบนี้เลย ห้องนี้โล่งรับพลังงานรับแสงได้ดีมากๆค่ะ แต่ยังไม่หมดนะคะ ข้างบนเขาเนี่ยทำเอาไว้ถึง 3 ห้องนอนและ 1 โซนอเนกประสงค์ อย่างห้องนี้จริงๆแล้วสามารถทำเป็นอีกหนึ่งห้องนอนได้เป็นห้องนอนเล็ก มีห้องน้ำในตัว แต่อันนี้โครงการถูกออกแบบมาเป็นห้องสำหรับออกกำลังกายค่ะ พื้นที่ที่เป็น living room ของชั้น 2 สามารถเอามาทำเป็นห้องเป็นสตูดิโอหรือว่าเป็น living room ได้ อันนี้โครงการเขาได้ถูกออกแบบมาให้ inspiration โซนนี้เป็นโซนทำงาน ซึ่งถามว่าเหมาะไหมดีมากๆค่ะ เพราะตรงนี้เป็นแสงธรรมชาติที่เข้ามาทำให้ห้องนี้ได้รับแสงเหมาะกับการทำงานมากๆเลยค่ะ เดินตรงมาอีกนิดนึงเราจะเจอกับ มุมลับของเจ้าของบ้าน โอ้โห ต้องบอกว่าห้องนอนสูงโปร่ง ติดหน้าต่างเห็นแสงธรรมชาติ เชื่อมต่อมาด้านนี้ก็ยังเป็นโซนที่เป็น walk-in closet dressing table เชื่อมกับห้องน้ำที่ทำเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แยกโซน his and her มี bathtub มี shower box ทั้งหมดครบมาก ๆ ค่ะ ต้องบอกว่าบ้านครั้งนี้ของ Noble Norse เนี่ยทุก type เลยถูกออกแบบมาให้ใช้ทุกตารางนิ้วอย่างสมบูรณ์แบบมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็น space ไหน Noble ก็ถูกจัด layout ออกมาเนี่ยให้ได้ใช้ทุก space แล้วต้องบอกว่าเขาคิดมาแล้วโดยที่มีแสงเข้าเนี่ยทั้งสองฝั่งในทุกห้องและทุก space ของบ้านเลยค่ะ มากไปกว่านั้นนะคะ Noble ยังใส่ใจเรื่อง Clubhouse ต้องบอกว่า Clubhouse ที่เนี่ยถูกออกแบบมาได้ดี แล้วก็เป็น Modern Contemporary ที่ดูแล้วมีอะไรแต่ว่าไม่รกตา อยากรู้ไหมคะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวหมิวพาไปดูค่ะ มาถึงโซนแรกเลยค่ะ จะเป็นโซนที่ ดูแล้วน่ารักนะคะ มี courtyard ตรงนี้ มีต้นประธานตรงกลางให้ความร่มรื่น มีน้ำตกไหลแบบนี้ รวมถึงยังมีจุดนั่งพักผ่อนบริเวณนี้ไว้อีกค่ะ เชื่อมต่อไปกับห้องที่เป็น common area ด้านในและห้องนิติบุคคลค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 2 เรียบร้อยแล้วนะคะ การตกแต่งที่นี่ออกแนว homey แต่ว่ายังสลับกับความ modern ด้านนี้ขึ้นมาที่ชั้น 2 เราจะเจอกับโซนล็อกเกอร์ค่ะ ซึ่งเชื่อมต่อกับบริเวณที่เป็นฟิตเนสของโครงการ เลยมาอีกนิดนึงนะคะ ก็ยังเจอกับบริเวณนี้ที่ทำเหมือนเป็น glass house ให้แสงเนี่ยลอดเข้ามาจากด้านนี้ได้ รวมถึงเห็นวิวหมู่บ้านสวยมากๆ ตรงมาอีกหน่อยก็ยังเจอกับโซนที่เขาทำเป็นโซนโต๊ะทำงาน ซึ่งสามารถมานั่งจิบกาแฟตอนเช้าบริเวณส่วนกลางได้เลยค่ะ ยังไม่พอค่ะ จุดเด่นของที่นี่เลยคือเขายกสระว่ายน้ำมาไว้ที่ชั้น 2 ของคลับเฮาส์ทำให้ตรงนี้ลูกบ้านจะได้รับความเป็นส่วนตัว รวมถึงเป็น semi outdoor ไม่ต้องกังวลว่าตอนกลางวันแดดจะร้อนแล้วก็ว่ายน้ำไม่ได้ ทางโครงการคิดมาแล้วให้สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ เชื่อมต่อลงมาด้านล่างค่ะ จะเป็นสวนของโครงการที่ถูกจัดเอาไว้แล้วน่ารักมากค่ะสวนนี้จะเป็นสวนของโครงการ ซึ่งเป็นการ combine ระหว่างสวนสีเขียวกับการตกแต่งที่เป็นลายเส้นของ Noble คือสไตล์ Modern Contemporary ตรงนี้ จะมีบันไดสำหรับเอาไว้ให้เด็กๆวิ่งเล่นได้ หรือว่าโซนนี้จะเป็น jogging track นิดๆก็ได้นะคะ และยังเชื่อมต่อมากับโซนที่เป็น playground ของน้องๆได้อีก สวนสีเขียวที่ถูกตกแต่งออกมาแบบนี้ดูดีมากๆเลยสำหรับครอบครัวไหนที่มีเด็กเล็ก แล้วก็มาเดินเล่นในช่วงเย็นๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับโครงการที่เราพามาดูวันนี้กับโครงการ Noble Norse กรุงเทพกรีฑาต้องบอกว่าโครงการนี้ไม่ได้เพียงแต่ดีที่ตัวบ้าน ส่วนกลางและการออกแบบเท่านั้นค่ะ ราคาก็ดีมากๆด้วย รวมถึงทำเลตรงนี้เป็นทำเลศักยภาพที่อยู่ติดกับถนนกรุงเทพกรีฑาไม่ต้องเข้าซอยค่ะ ติดถนนร่มเกล้าศรีนครินทร์ออกได้เลย รวมถึงยังใกล้กับทางกลับรถที่จะเข้าเมือง ใกล้กับทางออกเมือง ใกล้กับตัว Posh ซึ่งเป็น community ที่อยู่บริเวณด้านนี้ แหล่งรวมร้านอาหารมากมาย เดินทางไปสนามบินก็ง่าย รวมถึงยังมีหลาย ๆ โรงเรียนนานาชาติที่อยู่บริเวณใกล้เคียง สามารถเดินทางไปได้เพียง 5-10 นาทีเท่านั้นเองค่ะ โครงการนี้ราคาดีมาก ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 16.9 ล้านบาทเท่านั้นเองกับไซส์เล็กค่ะ ถ้าหากสนใจสามารถลงทะเบียนกับเราได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์หรือว่า add Line หาเราได้ที่ @housewa ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากได้ House ต้อง Housewa เท่านั้นค่ะ